สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 24 เมษายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาโคตรเร็วนะครับเพราะว่ามี breaking news ต้องมาเร็วครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังบอกว่าลิเวอร์พูลใกล้จะปิดดีลโคนาเต้ภายในเร็ววันนี้เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่สื่อดัชชี้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวมาเล่นแล้วก็รวมไปถึงพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับดีไซน์โดดเด่นนะใครสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆมี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเม่งจ่ายนะครับโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารกันเลยต้องมากันที่ข่าวใหญ่ข่าวนี้ครับ Breaking News เลยนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับคอนเฟิร์มว่าลิเวอร์พูลนะครับใกล้ที่จะปิดดีลโคนาเต้ในเร็ววันนี้นะครับนะ โดยโรมาโน่นะครับก็ให้รายละเอียดไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่าดีลโคนาเต้กับลิเวอร์พูลเนี่ย here we go soon คือหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้จักโรมาโน่ส่วนใหญ่รู้จักแหละแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะวลี here we go ของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยถ้าลั่นวาจามาเมื่อไหร่ ไม่เคยพลาดเลยครับ นะแต่เขาบอกว่า here we go soon คือจะ here we go ในเร็วๆนี้ใกล้จะปิดดีลในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากตอนนี้ สัญญาส่วนตัวนะครับ personal term agree เรียบร้อยแล้วบรรลุสัญญาส่วนตัวกับนักเตะแล้วที่สัญญา 5 ปีในเบื้องหลังครับคือคงคุยกับเอเย่นเรียบร้อยแล้วทีนี้ครับ ลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับไลป์ซิก in the next days ใน อีกหลายวันถัดจากนี้อีกไม่กี่วันถัดจากนี้คำว่า next days เติม s เนี่ย คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ นะในราคาประมาณ35ล้านยูโรหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณสัก 31-32 ล้านปอนด์ไม่เกินนี้นะครับนี่คือราคาค่าตัวของโคนาเต้ นะเป็นค่าฉีกสัญญา นะทีนี้พอข่าวนี้มันออกมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยรายงานให้เพื่อนๆฟังไว้หลายทีแล้วว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยเขาเป็นนักข่าวชื่อดังมากๆผู้ติดตามในโลกออนไลน์ใน Twitter เนี่ย2 ล้าน 6อ่ะ น่าเชื่อถือมากๆไม่งั้นคนไม่ติดตามมากขนาดนี้นะครับแล้วก็ ซึ่งจำได้ไหมครับ 3-4 วันก่อน ผมบอกให้เพื่อนๆจับตาดูนักข่าวสาวคนนี้ว่าเลอาสมิธ ที่เขาออกมารายงานจำได้ครับว่า บอกว่าจะปิดดีลภายในวันที่1พฤษภาคมแล้วผมบอกเลยว่าโอ้ถ้าเขาออกตัวแรงขนาดนี้คือไม่แจ้งเกิดไปเลยก็ฝังกลบไปเลยแล้วซึ่งพอโรมาโน่รายงานออกมาแบบนี้ เลอารายงานก่อนโรมาโน่2วันครับเลอาสมิธนักข่าวสาวท่านนี้ ก็แบบเหมือนกับชี้มานี่เห็นไหม ฉันบอกแล้วเมื่อ2วันก่อนโรมาโน่ตามมาเห็นไหมคือโรมาโน่มาที่หลังด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตรงนี้เรอาสมิธได้เครดิตไปเต็มๆนะครับ ถือว่าหลังจากนี้เราคงจะต้องติดตามดูผลงานของเรอาสมิธกันต่อว่าจะมีอะไรที่แม่นยำต่อไปอีกหรือไม่คืออันนี้ได้เครดิตเต็มๆแน่แต่ถามว่าขึ้นมาเป็น tier หนึ่งเท่าโรมาโน่ยังผมว่าอันนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์คืออันนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงแน่ๆถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ต่อนะครับ โรมาโน่เนี่ยถึงขั้นที่มา retweet อันที่เคยรายงานไว้เมื่อ2วันที่แล้วของเรอาสมิธแล้วก็ great job นะครับพิมพ์ว่า great job แล้วก็ตบมือให้กับเรอาสมิธด้วยก็คือเหมือนให้เครดิตว่าเอ้ยโอ้คุณสายข่าวคุณเนี่ยเร็วกว่าผมอีกนะ2วันเลยนะครับ เรียกได้ว่าโรมาโน่ยังยอมรับเลยนะครับ แล้วก็ นักข่าวสาวท่านนี้เนี่ยยอด Twitter จำได้ไหมครับ2วันที่แล้ว 7,000 แล้วผมบอกว่ายอด Twitter โตขึ้นเร็วมาก แค่โรมาโน่ retweet ให้ เรอาสมิธตอนนี้ 10,000แล้วจะ 11,000แล้วอะ แล้วเดี๋ยวดูผมว่าขึ้นมากกว่านี้อีกเพราะว่าโรมาโน่ไป retweet ให้แบบเหมือนโรมาโน่แนะนำให้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้ เจ๋งนะครับแล้วก็จริงๆคนที่ควรจะได้เครดิตอีกหนึ่ง คนนะครับก็คือเมื่อปลายเดือนที่แล้วจำได้ไหมครับปลายเดือนมีนาคมที่ ข่าวหลุดออกมาจาก Athletic UK คนแรกที่รายงานเลยคือเดวิดออนสตีนที่บอกว่าคุยลุกคืบแล้ว จำได้ไหม อันนี้ก็ต้องให้เดวิดออนสตีนว่าเป็นคนที่ โอ้โหไประเบิดข่าวออกมาคนแรกๆเลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวรอดูครับ น่าจะเนี่ยหลักสัปดาห์ผมว่าเดี๋ยวยังไงก็ไม่น่าพลาดแน่ๆอยู่ที่ว่าจะได้ตอนไหนแต่ทีเนี้ยนักข่าวสายหงส์โดยตรงยังไม่ออกมากันนะเท่าที่ผมเช็คในเวลา 2:00 นเนี่ย <laughs> คือผมเนี่ยยังไม่นอนเลยนะครับ 2:00 นนะครับ ยังไม่มา ซึ่งเป็นปกติครับเป็นเรื่องปกติที่นักข่าวสายหงส์จะมาช้า บางทีกว่าจะมาก็คือต้องแบบต้องชัวร์จริงๆต้องแบบต้องเป็นข่าวจากฝั่งที่ออกมาจากฝั่งสโมสรให้นึกภาพตามเนาะแต่พวกนี้ถามว่าทำไมเขาได้เร็วกว่าพวกนี้เขามาจากสายเอเย่นโดยตรง ให้นึกภาพประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามนักข่าวสายหงส์ออกมาแล้วนั่นคือการ confirm ว่า 100% แต่ตอนนี้ผมว่าให้ 99% เลยถ้าโรมาโน่มาแบบนี้นะก็รอติดตามกันต่ออีกนิดนึงแต่ว่า คือตอนนี้โคนาเต้น่าจะมาแน่ๆทีนี้คำถามต่อมาที่ผมเห็นเพื่อนๆในโลกออนไลน์เนี่ยผมโพสต์ข่าวนี้ตอนประมาณ 1:00 นเนี่ยนะครับ ก็กังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของโคนาเต้นะครับผมก็เคย นำเรื่องอาการบาดเจ็บของโคนาเต้เนี่ยมาวิเคราะห์แล้วเอาเป็นว่า เพื่อนๆลองไปดูย้อนกันนะครับในคลิปของวันที่31มีนาคมนะลองย้อนไปย้ำอีกทีนึงครับคลิปของวันที่31มีนาคมสรุปข่าววันนั้นผมวิเคราะห์เรื่องอาการบาดเจ็บว่าจริงๆโคนาเต้ไม่ได้เจ็บบ่อยอย่างที่หลายๆคนเข้าใจถ้ามาดูแบบละเอียดแล้ว แต่เขาแค่เจ็บยาวมาต่อเนื่องไอ้ torn muscle fiber เนี่ยเจ็บยาวมาต่อเนื่องเป็นปีและกลับมาปีนี้เนี่ยเล่นได้แล้วแต่ มาเจ็บข้อเท้าซ้ำอีกทีนึง ที่เจ็บหนักๆนะมีแค่2ครั้งนะแล้วหายกลับมาแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหายกลับมานานแล้วด้วย นะครับหายกลับมาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วแต่ไม่ค่อยได้ลงเล่นอันนั้นคือปัญหาคือ จูเลียน นาเกลมันกุนซือของไลซิกไม่ค่อยได้ใช้งานในช่วงหลัง จับนั่งสำรองแต่ไม่ได้เจ็บนะครับช่วงหลังหายเจ็บเป็นปลิดทิ้งแล้วอย่าง2เกมหลังสุดที่ลงเล่นก็คือเกมที่เอาชนะเบเมน 4-1 แล้วก็ เกมที่เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ 0-0 นะครับส่วนเกมล่าสุดที่แพ้โคโลนเนี่ยไม่ได้ลงเล่น เนี่ย เกมล่าสุดไม่ได้ลงเล่นแต่มีชื่อเป็นสำรองนั่นแปลว่าเขาไม่ได้เจ็บอะไรอันนี้ผม confirm นะว่าเขาไม่ได้เจ็บ ที่หายไปไม่ได้เจ็บหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจอยู่เลยว่าเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเลยเป็นเพราะเจ็บไม่ได้เจ็บครับแค่เป็นตัวสำรองให้นึกภาพแบบนี้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลจะเข้ามาเซ็นสัญญาเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่ส่งลงเล่นหรือไม่เป็นการ save ผู้เล่นหรือไม่เนี่ยเกมล่าสุดเล่นหลัง2หลัง4ใช้คู่เซนเตอร์2คน แล้วก็อุบาเมกาโน่เนี่ยเป็นตัวจริงแล้วโคนาเต้ เนี่ยเป็นตัวสำรอง แล้วก็แพ้ไปนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เนาะก็ติดตามกันต่อไปส่วนเรื่องโอซันคาบักเนี่ย ถามว่าคาบักจะได้ไปต่อไหม ผมว่าตอนนี้ลูกผีลูกคนเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าพลิกครับคือก่อนหน้านี้บิวสื่อเยอรมันบอกว่าเฮ้ยจะเอาคาบักก่อนโคนาเต้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแสดงว่าบิวรอบนี้ก็พลาดเหมือนกันถูกไหมแสดงว่าสื่ออย่างบิวรอบนี้ก็พลาดเหมือนกันแต่ว่า คาบักตอนนี้ผมว่าก็ไม่ชัวร์แล้วว่ะ แล้ว ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับนักข่าวสาวเลอาสมิธคนเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เอาคาบักนะ อาจจะไม่เอาคาบักดังนั้นใครที่เชียร์คาบักอยู่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับก็ต้องทำใจนิดนึง ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เอาแต่ให้ติดตามกันต่อว่ามันจะมีอะไรพลิกในข้างหน้าไหมเกี่ยวกับคาบักนะครับโอเคประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับจากสื่อในประเทศฮอลแลนด์นะครับนะสื่อในประเทศฮอลแลนด์เจ้านี้ที่รายงานนะครับชื่อว่า Voetbal International นะครับเป็นสื่อในฮอลแลนด์รายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งนะครับ เป็นทีมเต็งในการแย่งคว้าตัวดอนเยลมาเลนนะครับเป็นกองหน้าตัวเก่งของ PSV Eindhoven วัย 22 ปีนะครับติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วด้วยนะครับโดยปีนี้ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับยิงไป 17 ประตูจาก 28 เกมให้กับ PSV นะครับแล้วก็ ช่วยทำให้ PSV ตอนนี้รั้งอยู่รองจ่าฝูงนะครับ มีเอซีมิลานนะครับบาร์เซโลนายูเวนตุสนะครับ ก็ให้ความสนใจแต่เขาบอกเลยว่า ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ ภาษีดีกว่าทีมอื่น ดังนั้นจับตาดูกันต่อครับว่า เป็นไปได้ไหมกับมาเล่นจริงๆมาเล่นมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่สักพักหนึ่งแล้วแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสื่ออิตาลีรายงานผมเลยยัง ไม่ค่อยเชื่อเข้าใจไหมครับมันเป็นสื่อที่ไกลไกลตัวแต่ว่าพอมารอบนี้สื่อเนี่ยมันมาจากบ้านเกิดของมาเลนเอง มันก็เลย พอมันอาจจะมีมูลอะไรบางอย่างหรือเปล่าผมเลยนำมารายงานให้ทราบกันแล้วก็ให้เพื่อนๆติดตามกันต่อไป ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของพรีวิวกันต่อนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเตะในวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 24 นะครับนะโดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดแอนฟิลด์นะครับพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตะเร็วมากเลยนะครับ 18:30 น.ดังนั้น โอ้ วันนี้เตะเร็วแล้วก็นัดเพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะครับ หลังจบเกมกับนิวคาสเซิลไลฟ์สดหลังเกมมาเจอกันนะครับเหมือนเดิมมาแลกเปลี่ยนความเห็นมาพูดคุยกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับตอนนี้ลิเวอร์พูลถือว่า จะทำแต้มหล่นมากกว่านี้อีกไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เลสเตอร์ชนะเนี่ยทำให้เลสเตอร์ฉีกออกไปเป็น59แต้มเท่ากับว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องลุ้นอันดับ4แล้วอันดับ3น่าจะยากแล้วครับ อันดับ4เนี่ยกับอันดับ5แต้มเท่ากันอยู่ที่55แต้มส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ7มี53แต้มดังนั้นตามอยู่2แต้มยังเป็นไปได้ครับสำหรับอันดับ4แต่ว่าต้องไม่พลาดแล้วหลังจากนี้นะครับส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยก็กำลังหนีตกชั้นนะครับ มี35แต้มตามหลักเลยค่าเฉลี่ยเลยนะครับ38แต้มส่วนใหญ่จะอยู่รอดดังนั้นนิวคาสเซิลเหมือนกับต้องการอีก3แต้มจากในนัดที่เหลืออยู่ทั้งหมด พวกเขายังต้องการแต้มอยู่และ2นัดหลังสุดนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะได้ด้วยนะครับ ดังนั้นนิวคาสเซิลกำลังกลับมาฟอร์มแรงในช่วง2เกมหลังสุดนะ โอเคแล้วก็อย่างที่บอกครับกลุ่มแฟนบอลสเปียนคอป1906ก็ได้ทำการเอาแผ่นป้ายแบนเนอร์กลับมาติดหนุนหลังทีมตามเดิมแล้วหลังจากที่ เรา สโมสรถอนตัว ออกจากซุปเปอร์ลีกแล้วก็ ทางเจ้าของสโมสรอย่างเฮนรี่ขอโทษแล้วก็ หายกัน ก็คือให้อภัยกันเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาสนับสนุนทีมเต็มที่ต่อเหมือนเดิมนี่แหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับเจนคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตถึงสภาพทีมนะครับโดยในรายของแนทฟิลิปเนี่ยแม้ว่า จะสามารถกลับมาซ้อมเดี่ยวๆได้แล้วอย่างที่รายงานเมื่อวานนี้นะครับแต่คล็อปก็ confirm ครับว่าแม้ว่าจะซ้อมเดี่ยวได้แล้วแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ร่างกายยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับแนทฟิลิปดังนั้นจะพลาดแน่นอนนะครับส่วนคนที่หายเจ็บกลับมานะครับคือคนนี้เคอร์ติสโจนส์คล็อป confirm ว่าพร้อมมีชื่อลงเล่นอย่างน้อยมีติดทีมแน่นอนนะครับเป็นตัวสำรองก็เป็นอย่างน้อยนะครับส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยคล็อปบอกว่ายังไม่ชัวร์เลย ยังไม่มีทีมแพทย์คนไหนมาเดินมาบอกว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ เอาที่ถ้าจะบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ชัวร์ก็คืออีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า few week เนี่ย นะ อันนี้ couple week couple มันน่าจะแปลว่า2นะ ประมาณ2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเฮนเดอร์สันยังกลับมาไม่ได้แน่ๆแต่ส่วนจะกลับมาได้ตอนไหนให้ติดตามกันต่อ ก็ประมาณนี้ส่วนในรายของดิโอโกโชต้าที่ไม่มีภาพในการซ้อมของเมื่อวานนี้คล็อปยืนยันว่าไม่ต้องกังวล โชต้า is fine นะครับก็คือสบายดีนะครับโอเค ทีนี้มาดู ความพร้อมของทีมคู่แข่งกันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยโอ้โหปีกตัวเก่งของพวกเขานะครับอารันแซงแม็กซิแมงเนี่ยนะครับมีปัญหาข้อเท้าบวมนิดนึงนะครับเท้าบวมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะหายทันนะครับ BBC ยืนยันว่าอารันแซงแม็กซิแมงเนี่ยน่าจะ กลับมาลงเล่นในเกมนัดนี้ได้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนไลอันเฟเซอร์กับคาวดาโลเนี่ยก็มีปัญหาบาดเจ็บนะครับคาดว่ายังต้องพักต่อไปนะครับส่วนฟาเบนชาใกล้จะหายกลับมาแต่ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะครับนี่คือสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับ มาดู 11 ตัวจริงที่คาดของทั้ง2ทีมนะครับลิเวอร์พูล 4-3-3 นะครับโอ้โหแต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ปลื้มสักเท่าไหร่นักสำหรับ line up นี้นะครับถ้าเกิดว่าฟาบินโญ่ยังต้องไปเล่น คู่เซนเตอร์กับคาบักเนี่ยนะครับหมายถึงหลายๆคนอยากให้ฟาบินโญ่ขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์มากกว่าเดี๋ยวต้องรอดูครับคล็อปจะเอายังไงจะกล้าใช้ ลีดวิลเลียมหรือว่าใช้ เบนเดวิสไหมในการรับมือกับตัวจี๊ดอย่างแซงแม็กซิแมงกับคาร์ลัมวิลสันของนิวคาสเซิลเนี่ยเอาไงกับคู่เซนเตอร์นะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็คงไม่เปลี่ยนครับเป็นโรเบอร์สันกับอาร์โนเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็อลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาส่วน3มิดฟิลด์เนี่ยถ้าฟาบินโญ่ไม่ได้เล่นก็คงจะต้องเป็นไวนาดูมติอาโก้กับมิลเนอร์นะครับแล้วก็มีเคอร์ติสโจเนี่ยรอสอดแทรกเหมือนกันนะส่วน3แนวรุกเนี่ยเป็น ฮูสกอร์เนี่ยให้เป็นมาเน่ฟิมิโน่แล้วก็ซาร่าอาจจะ drop โชต้านัดนี้เดี๋ยวดูครับว่า line up จะออกมาตามนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆอยากให้ line up บอกออกมาแบบไหนก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามา ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับ นักข่าวถามแน่นอนครับถึงเรื่อง ซุปเปอร์ลีกถึงเรื่อง โกรธเจ้าของสโมสรไหมถึงเรื่องยูฟ่าเรื่องต่างๆนานามากมายผมรวบรวมมาฝากจะสรุปให้ฟังประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยนักข่าวถามว่า จากการที่ เจ้าของสโมสรเนี่ยไปเซ็นสัญญาเข้าซุปเปอร์ลีกเนี่ยทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็แบบเนี่ยคุณยังโกรธอยู่หรือไม่ครับ คุณและนักเตะยังโกรธเจ้าของสโมสรหรือไม่หรือว่าเขาได้มีการเจ้าของสโมสรเนี่ยได้มีการมาขอโทษเป็นการส่วนตัวหรือยัง เจนเขาบอกว่า ไม่ มันไม่จำเป็นนะครับเรื่องการที่จะมาขอโทษกันเนี่ย ขอโทษแบบส่วนตัวเนี่ยไม่จำเป็นครับ เพราะว่า เราเห็นกันอยู่แล้วในคลิปอะที่เจ้าของสโมสรออกคลิปแถลงการอะ เขา เอ่ยชื่อถึงผมถึงนักเตะอยู่แล้วดังนั้นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะให้อภัยกันได้ไม่จำเป็นต้องมานั่งโกรธมานั่งอะไรกันต่อจบตรงนั้นคือจบให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนเรื่อง ซุปเปอร์ลีกเนี่ยเจนคอปก็บอกว่าผมรู้ดีทุกๆคนรู้ดีอยู่แล้วถึงความคิดของผม ผมพูดไปหลายทีแล้วว่าผมไม่ชอบซุปเปอร์ลีกแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆดีจริงๆดีโคตรๆเลยที่ โปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกล่มไป นะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาพูดกันแล้วก็ต้องแยกเคสกับแชมเปี้ยนลีกนะแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบใหม่ที่ทางยูฟ่าเสนอมาเนี่ยมัน ผมเห็นแล้วเจนเขาบอกว่าผมเห็นแล้วซึ่งมันไม่ work เลย สิ่งที่ทำคืออะไรคือการเพิ่มโปรแกรมในรอบแรกจาก6นัดเป็น10นัด ซึ่งมันไม่ดีเลย มันไม่ได้ต่างจากซูเปอร์ลีกซูเปอร์ลีกก็เป็นการเพิ่มโปรแกรมครับ18ถึง23นัดนั่นคือการเพิ่มโปรแกรมซูเปอร์ลีกก็เพิ่มส่วนยูฟ่ารูปแบบใหม่ก็เพิ่มโปรแกรม พวกเขาออกรูปแบบการแข่งขันใหม่มาโดยที่ก็ไม่ได้ถามความเห็นส่วนใหญ่ เลยว่า พวกกุนซือพวกโค้ชต่างๆเขาจะรู้สึกยังไง ซึ่งมันไม่ work ครับสิ่งที่พวกยูฟ่าทำไปก็ต้องการทำเพื่อเงินเช่นเดียวกันนี่คล็อปป์บอกเลยนะครับว่ามันก็เรื่อง money นะครับ แล้วมันแต่ในแง่ของความเป็นจริงคือทีมฟุตบอลมันไม่ควรจะต้องมานั่งเตะกันวุ่นวายขนาดนี้มีฟุตบอลลีกมีฟุตบอลถ้วยมีฟุตบอลทีมชาติเตะกันแน่นขนาดนี้แล้วยังจะไปเพิ่มโปรแกรมอีก ทั้งซุปเปอร์ลีกทั้งยูฟ่ารูปแบบใหม่ที่จะเริ่มในปี 2024 เลยมันไม่ work เจนคล็อปยืนยันแบบนี้นะครับ นะแล้วเจนคล็อปก็ยังยืนยันด้วยว่า เฮ้ย อยากให้แฟนๆหยุดโกรธ FSG ได้แล้ว อยากให้แฟนๆที่อังกฤษเนี่ยหยุดโกรธ FSG ได้แล้ว พวกเขา FSG เนี่ย ไม่ใช่ not a bad people อ่ะไม่ใช่ผู้เล่น ไม่ใช่คนที่เลวร้ายขนาดอย่างที่พวกคุณคิดอ่ะ คนเรามันก็มีการตัดสินใจที่พลาดคนเรามันก็มีการที่คิดพลาดตัดสินใจพลาดกันได้แล้วก็ออกมาขอโทษกันแล้วคล็อปก็พูดเหมือนกันนะแล้วคล็อปก็บอกว่าคนเรามันไม่ perfect เจ้าของสโมสรก็ไม่ perfect ผมเองก็ไม่ perfect คล็อปก็บอกนะครับดังนั้นตรงนี้จบเถอะเรามาเดินหน้ากันต่อ นะมันเป็นเพียงแค่การตัดสินใจที่พลาด แต่เราต้องเดินหน้ากันต่อแล้วเท่าที่ผมถ้าถามผม เท่าที่ผมสัมผัสมาถ้าผมรู้จัก FSG ดีคล็อปบอกนะพวกเขาเป็นคนที่ดี ไม่ได้เป็นคนที่แย่อย่างที่พวกคุณเข้าใจ นะ ซึ่งผมไม่สามารถที่อธิบาย ได้มากกว่านี้เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะอธิบายให้มันมากกว่านี้แต่มันพูดไม่ได้เนี่ยก็พูดได้แค่ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ดี เนาะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับชื่นชอบกันกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมกับนิวคาสเซิลมาเจอกันไลฟ์สดนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีที่อยู่คู่ในการโค้ชแอคมาอย่างยาวนานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมี5สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันเอรีเหม่งจ่ายใครที่สนใจนะครับ โทรสั่ง Delivery 021054555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับดีไซน์โดดเด่นใครที่สนใจนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ฝากสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นกันวันนี้สวัสดีครับ